ครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับพามาเบิง
ป่องแป้งซื้อมันน่ะ
แม่งัวนะครับน้องปองแป้งนะครับให้ลูกมาแล้ว4ตัวนะครับตัวในท้องเป็นตัวที่5นะครับ เจ้าของเพิ่นตั้งราคาไว้อยู่ที่65,000นะครับ ผสม KF31 ครับมีใบมีหลอด กำหนดคลอดวันที่26กันยาครับ นี่ครับ
ขายตาม
สาเหตุที่เพิ่นขายนะครับเพิ่นว่าเพิ่นจำเป็นนะครับ งัวเอ่ยผมไม่หลับเพิ่น ก็เลยโทรหาว่าถ่ายวิดีโอใน คลิปขายให้แน่นะครับ ที่ลูกที่4ลูกที่5นะครับนี่ เพิ่นรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับการถกการถอนงัวปีลูกนะครับ ผสม KF31 ครับมีใบมีหลอดครบนะครับ
สั่งมา
นี่นะครับ ทอง 1000% นะครับ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรเพิ่นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับแล้วก็โทรสอบถามเพิ่นเองนะครับ งัวอยู่ บ้านส้มป่อยนะครับ ตำบลสระพังทองอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กำหนดคลอดอีหลีวันที่26กันยานะครับ ผสม KF31 นะครับ ราคาอยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ จึงได้ผู้ใดสนใจสู้สอบถามเพิ่นเองนะครับ